ดร.เหยิน Channel ช่องกีฬาน้องใหม่ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านกลับมาอีกครั้งกับช่องดร.เหยิน Channel ครับวันนี้ครับผมจะขอพาทุกท่านครับไปดูแท็กติกของคาร์โล อันเชลอตติกันสักหน่อยครับปรมาจารย์ครับโค้ชลูกหนังเลยครับของฟุตบอลอิตาลีนะครับว่าเขาครับใช้แท็กติกอย่างไรครับในการเอาชนะเชลซีนะครับส่วนใครครับที่รอติดตามแท็กติกของทีมจากกัลโช่เซเรียอาอยู่เนี่ยครับตอนนี้เนี่ยรอเวลาสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวอีกไม่นานครับผมน่าจะได้ทำครับตอนนี้เนี่ยก็กำลังรอข้อมูลอยู่นะครับเอเวอร์ตันครับเล่นเกมนี้ครับในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นจอร์แดนพิคฟอร์ดครับแบ็คขวาเป็นเมสันโฮเกตครับกองหลังเซนเตอร์ฮาฟครับ2คนก็คือเยรี่มิน่าครับกับไมเคิลคีนครับและแบ็คซ้ายก็คือเบนก็อดฟรีย์ครับคู่กลางครับใช้เป็นดูกูเร่ครับจับคู่อารันครับปีกขวาเป็นอิโวบี้กลางรุกเป็นกิลฟี่ซิกุสันครับปีกซ้ายเป็นริชาร์ลิสันครับและหน้าเป้าเป็นโดมินิกคาเวิร์ดเลวินนะครับทางด้านของเชลซีครับเล่นเกมนี้ในระบบ 4-3-3 ครับเปลี่ยนแค่ตำแหน่งเดียวครับจากเกมชนะลีดส์ยูไนเต็ดครับโดยไคฮาแวร์ทครับเล่นในตำแหน่งของฮาคิมซีเยกครับส่วนตำแหน่งอื่นครับก็เป็นด้านของเมนดี้ครับเป็นผู้รักษาประตูครับแบ็คขวาเป็นรีซเจมส์ครับเป็นฮาเป็นเคิร์ตซูม่าจับคู่กับเตียโกซิลวาครับแบ็คซ้ายครับใช้เป็นเบนชิลเวลนะครับกองกลาง3คนครับเป็นเอ็นโกโลกองเต้มาเตโอโควาซิตครับแล้วก็เมสันเมาส์ครับทางขวาเป็นฮาแวร์ตนะครับอย่างที่บอกไปครับเล่นแทนที่ของซีเยกปีกซ้ายเป็นติโมแวร์เนอร์และหน้าเป้าเป็นโอลิเวียชิรูนะครับหน้าที่ของชิรูในนัดนี้ครับคือเล่นเหมือนกับนักเตะในตำแหน่งหมายเลข 9 ครับชิรูเนี่ยจะคอยลงต่ำครับโดยที่จะดึงกองหลังฝั่งตรงข้ามเนี่ยให้ออกจากตำแหน่งด้วยนะครับโดยที่ครับนักเตะตำแหน่งริมเส้นครับจะขยับเข้าไปเล่นในตำแหน่งของชิรูต่อทันทีครับนี่คือกลยุทธ์ครับที่แฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยใช้กับชิรูครับในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาครับอย่างเช่นจังหวะนี้ครับที่ชิรูเนี่ยครองบอลได้อย่างดีเยี่ยมครับก็จะจ่ายออกไปด้านกว้างกับโควาซิตครับแล้วก็เป็นแวร์เนอร์นะครับที่ไปเล่นตำแหน่งของชิรูครับเกมนี้ครับการที่เชลซีเนี่ยใช้ฮาแวร์ตเล่นในตำแหน่งปีกเนี่ยนี่นำมาซึ่งปัญหาครับเพราะจากภาพนี้ครับเราจะเห็นนักเตะเชลซีถึง3คนครับที่ไปกองที่เดียวกันครับคือซูม่าเจมส์แล้วก็ฮาแวร์ตครับทั้งหมดครับไปกองกันที่พื้นที่ด้านข้างครับไม่มีใครเลยครับที่จะไปเล่นบอลพื้นที่ระหว่างลายครับคนที่ยืนใกล้ที่สุดในจังหวะนี้เนี่ยก็คือกองเต้ครับแต่ว่าครับซิกุสันเนี่ยตามประกบอยู่จริงๆแล้วครับจังหวะนี้เนี่ยฮาแวร์ตหรือใครสักคนหนึ่งเนี่ยครับควรจะถอยลงมาหน่อยครับเพื่อทำให้ซิกุสันเนี่ยเจอกับสถานการณ์2-1โควาซิตก็ไม่ลงครับไม่มีใครมาสร้างรูปแบบการยืนแบบสามเหลี่ยมเลยครับมันทำให้การต่อบอลของเชลซีเนี่ยมีความยากลำบากครับแต่ไม่นานหลังจากนั้นเนี่ยเชลซีดูเหมือนจะทราบถึงปัญหาตรงนี้ครับกองกลางลงต่ำมาเล่นในพื้นที่ระหว่างลายมากขึ้นครับทั้งอิโวบี้ ซิกูร์ดสันและก็ริชาร์ลิสันครับต้องเล่นเกมรับด้วยการเจอสถานการณ์แบบ2ต่อ1ครับซึ่งนักเตะเอเวอร์ตันเนี่ยก็มีปัญหาไม่น้อยเหมือนกันครับกับการหันหลังครับเพื่อจะวิ่งแย่งบอลอย่างเช่นจังหวะนี้ครับที่เมาส์ครับลงมาเล่นต่ำครับบีบให้อิโวบี้เนี่ยต้องโดนรุมครับโดยเมาส์แล้วก็ชิลเวลครับพออิโวบี้เข้าไปบีบเมาส์เนี่ยตัวชิลเวลก็มีโอกาสเติมขึ้นหน้าทันทีส่วนแวร์เนอร์เนี่ยครับก็หลีกทางให้ชิลเวลเล่นครับด้วยการหุบเข้าไปเล่นตรงกลางมากขึ้นครับความยืดหยุ่นในจังหวะครองบอลของเชลซีเนี่ยคือกุญแจสำคัญของฤดูกาลนี้เลยครับเช่นจังหวะนี้ครับกองหน้าครับของเชลซีเนี่ยหุบเข้าไปตรงกลางครับเพื่อเปิดพื้นที่ด้านข้างครับให้กับฟูลแบ็กครับเชลซีใช้การเล่นแบบนี้ครับโดยให้นักเตะตัวรุกครับกองหน้าทั้ง3คนเนี่ยนะครับริมเส้นเนี่ยยืนติดด้านข้างเลยครับเพื่อฉีกกองหลังของเอเวอร์ตันให้ยืนห่างกันมากขึ้นครับนี่เป็นการเปิดพื้นที่ระหว่างไลน์เซนเตอร์กับฟูลแบ็กครับภาพนี้ทั้งฮาแวร์ตกับแวร์เนอร์เนี่ยไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ฟูลแบ็กจะวิ่งเลยครับเมื่อพวกเขาได้บอลครับทั้งฮาแวร์ตและแวร์เนอร์เนี่ยจะมีตัวเลือก2ทางด้วยกันคือ1ครับจ่ายบอลเข้ากลางให้กับมิดฟิลด์ที่เติมขึ้นมาและ2คือเลี้ยงตัดเข้าในครับเพื่อดึงฟูลแบ็กของเอเวอร์ตันเนี่ยให้ออกจากตำแหน่งมันหมายความว่าครับรีซเจมส์ครับสามารถ overlap ขึ้นไปได้โดยที่ไม่มีตัวประกบเลยระบบการเล่น 2-3-5 ของเชลซีครับคล้ายๆกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อปี 2018 กับปี 2019 นะครับเชลซีครับใช้2ฟูลแบ็กครับยืนด้านในและคอยวิ่ง overlap เติมเกมรุกครับส่วนกองหน้ากับปีกเนี่ยก็ยืนกว้างกันมากๆเอเวอร์ตันครับเล่นเกมนัดนี้เนี่ยด้วยระบบ 4-2-3-1 ครับหน้าที่ของเลวินครับก็คือการ pressing 2เซนเตอร์แบ็กครับส่วนซิกสันครับก็ตามประกบทางกองเต้ครับแต่หลังจากยิงประตูได้เนี่ยเอเวอร์ตันครับปล่อยให้เชลซีเนี่ยเซตเกมรุกกันง่ายมากขึ้นครับและถอยมายืนต่ำอัดตรงกลางแน่นครับเชลซีครับเริ่มใช้เมาส์กับแวร์เนอร์ครับเล่นระหว่างลายมากขึ้นโดยหน้าที่คนที่รับผิดชอบดูแลพื้นที่ระหว่างลายฝั่งซ้ายของเอเวอร์ตันเนี่ยก็คือดูกูเร่ครับแต่ในขณะเดียวกันครับดูกูเร่เนี่ยก็จะถอยลงต่ำครับเหมือนเป็นกองหลังตัวที่5ครับทุกครั้งครับที่โฮเกตเนี่ยออกจากตำแหน่งเพื่อขวางไม่ให้ชิเวลเปิดบอลครึ่งหลังเนี่ยแฟรงค์แลมพาร์ดแก้เกมนิดนึงครับเขาเลือกให้กองเต้เนี่ยถอยมายืนในลายเดียวกับกองหลังครับและให้เมาส์กับโควาซิชเนี่ยขยับมายืนคู่กันในแดนกลางครับส่วนเอเวอร์ตันครับไม่มีทางเลือกครับเพราะว่าหากมีกองกลางสักคนออกจากตำแหน่งไปเพื่อ pressing เนี่ยนี่หมายความว่ากองกลางคนนั้นครับจะอยู่ในสถานการณ์2ต่อ1ทันทีครับเช่นภาพนี้ครับพอมีกองกลาง1คนของเอเวอร์ตันหลุดตำแหน่งเนี่ยฮาแวร์ตครับสามารถลงมาเล่นพื้นที่ระหว่างลายได้ทันทีครับแต่ด้วยฟอร์มอันย่ำแย่ของฮาแวร์ตในนัดนี้ครับทำให้เชลซีครับแทบไม่ได้ใช้ประโยชน์ใดๆจากจุดนี้เลยครับเอเวอร์ตันครับเป็นทีมที่เล่นบอลยาวมากที่สุดเป็นอันดับ 5 ของลีกในฤดูกาลนี้ครับด้วยจำนวนสูงถึง 1,204 ครั้งครับพวกเขาใช้เลวินครับเป็นเป้าหลักครับและพิคฟอร์ดเนี่ยก็ดันทำได้ดีซะด้วยครับกับการเล่นแบบนี้ตัวอย่างเช่นภาพนี้ครับที่เอเวอร์ตันครับจะใช้วิธีการเล่นลูกอากาศครับด้วยการรุมผู้เล่นเชลซีครับ2ต่อ 1 ครับจริงๆจะว่าเป็น3ต่อ1ก็ได้นะครับเพราะว่าอีกคนนึงเนี่ยคืออิโวบี้นะครับที่รอเก็บตกรับบอลอยู่แล้วครับซิกุสันครับเล่นเกมนี้เนี่ยในบทบาทของกองกลางตัวรุกหรือว่า CAM ครับคอยหาพื้นที่ด้านระหว่างลายครับและจากการมีเลวินเนี่ยครับรวมถึงริชาร์ลิสันนี่เองครับทำให้นักเตะเชลซีเนี่ยไม่ค่อยไล่ซิกุสันมากนักครับตัวอย่างเช่นภาพนี้ครับที่ซิกุสันครับได้ยืนว่างอยู่คนเดียวเลยครับส่วนโควาซิตเนี่ยจังหวะนี้ตัดสินใจพลาดเต็มๆครับเพราะว่าเขาเนี่ยดันขึ้นสูงครับไปไล่อารันครับซึ่งจังหวะนี้ไม่จำเป็นเลยครับเพราะว่าอารันเนี่ยถูกประกบโดยชิรูอยู่แล้วครับระบบการเล่น 4-2-3-1 เอเวอร์ตันครับเปลี่ยนมาเป็น 4-1-4-1 ในตอนครองบอลครับทั้งดูกูเร่กับซิกุสันครับจะยืนสูงขึ้นครับโดยในรายของดูกูเร่เนี่ยจะคอยเล่นในพื้นที่ระหว่างลายฝั่งขวาครับนี่ถือว่าเป็นการวางกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมของอันเชลอตติครับเพราะว่าเชลซีเนี่ยชอบปล่อยให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีพื้นที่ระหว่างลายครับเอเวอร์ตันมีฮาเมสโรดริเกซเนี่ยนี่ทำให้แท็กติกของอันเชลอตติเนี่ยประสบความสำเร็จมากกว่านี้ครับเกมรับของเชลซีเนี่ยเป็นอะไรที่อ่อนปวกเปียกมากๆเอเวอร์ตันสร้างพื้นที่ในการเล่นได้แบบง่ายดายเชลซีครับยืนห่างจากผู้เล่นของเอเวอร์ตันครับนักเตะของทีมท็อฟฟี่ครับวิ่งไปในพื้นที่ว่างและสร้างจังหวะอันตรายได้อย่างจังหวะในภาพนี้ครับที่เกิดขึ้นครับในช่วงต้นเกมก็อดฟรีย์ครับทุ่มบอลให้กับริชาร์ดิสันครับและจ่ายต่อให้กับซิกูสันที่ถูกตามประกบโดยซูม่าครับพอซูม่าหลงกลตามมาเนี่ยกลายเป็นว่าริชาร์ลิสันมีพื้นที่ครับเพราะตั้งแต่เชลซีทุกคนเนี่ยเอาแต่โฟกัสกับซิกูสันครับโชคดีครับที่จังหวะนี้เนี่ยเมนดี้ยังเซฟเอาไว้ได้อีกหนึ่งปัญหาของเชลซีครับคือเกมโต้กลับครับเพราะด้วยระบบการเล่นเกมรุกในระบบ 2-3-5 ครับมันทำให้พื้นที่ด้านข้างเนี่ยมีเยอะอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับฟูลแบ็กลงมาไม่ทันครับส่วนกองกลางก็เหมือนกันครับการเล่นลักษณะนี้ของเชลซีเนี่ยครับไม่เคยป้องกันเกมด้านข้างในจังหวะโต้กลับของเอเวอร์ตันได้เลยครับเพราะเชลซีครับใช้นักเตะในการเล่นเกมรุกมากจนเกินไปครับภาพนี้คือตัวอย่างเลยครับรีซ เจมส์ครับทำได้ดีที่สุดคือวิ่งตามตูดครับสรุปเลยก็คือครับอันเชลอตติคือผู้ชนะที่สมบูรณ์แบบในเกมนี้ครับชนะนัดนี้ครับทำให้เอเวอร์ตันของอันเช่เนี่ยกลับมาดูดีขึ้นครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ชนะมาหลายเกมครับส่วนเชลซีครับผลงานในการเจอทีมใหญ่ด้วยกันเนี่ยยังห่วยเหมือนเดิมครับและปีนี้ยังยิงประตูในการเจอทีมใหญ่ไม่ได้เลยครับกระนั้นครับจากที่เราได้เห็นแท็กติกของอันเชลอตติแล้วเนี่ยครับทุกท่านเนี่ยคิดว่าอันเช่เนี่ยจะพาเอเวอร์ตันไปได้ไกลขนาดไหนครับแต่โดยส่วนตัวของผมแล้วนะครับผมรู้สึกว่าอันเช่เนี่ยจะทำได้ดีเฉพาะเกมใหญ่ๆครับผมรู้สึกว่าในการเจอทีมเล็กๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยอันเช่เนี่ยคิดเยอะเกินไปหน่อยคิดเยอะจนได้ผลการแข่งขันที่ไม่ค่อยดีกลับมาทุกท่านเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับอย่าลืมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปกันด้วยนะครับตอนนี้เราไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ